ถึงเวลาของแบรนด์นี้แล้วครับ Norda ที่มันโอ้โหมันฮิตสุดๆเลยตอนนี้ไปดูครับ สวัสดีครับ ผมเอม Sneaker On Sight นะครับ วันนี้จะเอาแบรนด์ที่ผมพูดถึงหลายครั้งมากๆเลย เอามาให้ดูแล้วก็เราจะโฟกัสกันทีละรุ่นเลยว่า Norda เนี่ยรุ่นไหนดี แล้วแต่ละรุ่นต่างกันยังไง โดยที่ตัวหลักเนี่ยครับเขาจะมีอยู่ สี่ รุ่นนี้ครับ แต่ขอเล่าเรื่องแบรนด์เล็กน้อย Norda เป็นแบรนด์ที่อายุน้อยมากครับ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่เปิดตัวปุ๊บติดลมบนทันที นี่คือแบรนด์ที่ตั้งใจว่าจะสร้างรองเท้า trail เลยนะครับออกมาเพื่อทำรองเท้า trail โดยเฉพาะเลย สัญชาติ Canada founder ทั้งสองคนของ Norda เนี่ย คุณวิลล่าและคุณนิกเป็นคน Canada นะครับ และเขาอยู่ในวงการเนี้ยมาเป็น ยี่สิบ ปี เขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เขาอยากสร้างรองเท้าที่เขากำหนดความต้องการได้เอง แล้วมันเข้ากับสเปคความในใจเขาที่สุด ก็เลยเกิดเป็น Norda ครับ เปิดตัวแพงจัดเลย แต่ขายได้ทันที ติดลมติดตลาดทันทีจนถึงทุกวันนี้ ถามว่าทำไมแพง ป้ายเนี่ยมันจะระดับกับ เก้าพัน บางคู่แตะหมื่นอะไรเงี้ยแปดเก้าพัน เพราะว่าส่วนผสมของ Norda เนี่ยไม่ธรรมดา ต้องใช้คำว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่า upper เขาเนี่ยครับทุกรุ่นนะครับใช้ Dyneema ครับ Dyneema คืออะไร ถ้าเกิดว่าเราศึกษารองเท้าวิ่งหรือ sneaker เราคงไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเราศึกษารองเท้า trail หรืออุปกรณ์ outdoor เนี่ยชื่อ Dyneema จะคุ้นหูพอประมาณเลยครับ Dyneema เนี่ยเป็นเส้นใยที่เขา quote unquote ในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกว่า the strongest fiber in the world ก็คือเส้นใยที่มีความแข็งแรงมากที่สุดชนิดหนึ่งในโลก มักจะใช้กับอุปกรณ์ outdoor เช่นเต็นท์อะไรพวกนี้มันจะแข็งแรงมาก เขาเอามาใช้กับรองเท้า Norda ทุกรุ่น แน่นอนว่ามันไม่ใช่แบรนด์แรกครับที่ใช้ Dyneema ทำรองเท้า เราเคยเห็นรองเท้า trail อยู่บ้าง แต่ว่า Norda เนี่ยใช้ครบทุกรุ่นครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีแบบอันนี้ cotton อันนี้ผ้า mesh ไม่ใช่ครับ ทุกคู่ base เป็น Dyneema เป็น standard เลย อย่างที่สองที่เป็นเหตุผลว่าทำไม Norda ถึงแพงครับ นั่นคือพื้นครับ พื้นของเขาเนี่ย ถ้าเราพลิกมาดู เอาแค่คู่เดียวเลย ก็จะเห็นว่ามันมีป้ายเหลืองๆตรงนี้ใช่ปะมันเขียนว่า Vibram Vibram เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่านี่คือบริษัทผลิตพื้นรองเท้ายางที่หนึบมากเกาะได้ดีที่สุดแบรนด์หนึ่งในตลาด แทบจะเป็นอันดับหนึ่งในตลาดเลยด้วยซ้ำแต่ว่า Vibram ที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่แค่ยางนะครับ เขาใช้ midsole ของ Vibram ด้วยที่เขาพัฒนาร่วมกัน เพราะฉะนั้นแน่นอนนี่คือเทคโนโลยีระดับที่แพงในตลาด และที่สำคัญผมกล้าพูดแทน Norda Owner หรือว่า คนที่มี Norda มาทั้งหมดว่ารองเท้าเขาพังยากมาก ต่อให้เป็นรองเท้า trail ที่โอ้โห ลุยแล้วลุยอีกจนเคอะหมดแล้วเนี่ย มันก็พังยากมากๆ วิดีโอนี้จะไม่ใช่วิดีโอการรีวิวว่าวิ่งไปแล้วเป็นยังไงนะครับเพราะถ้าเป็น trail เนี่ยผมพูดได้เลยว่าผมไม่ถนัด แต่ผมบอกได้ว่าทุกคู่นอกจากมันจะอยู่ในเทรนด์ running ตอนนี้ที่มันเปลี่ยนไปมากพอสมควรแล้วเนี่ย มันใส่ดีจริงๆครับ มันใส่ดีทุกคู่จริงๆ ไปดูทีละรุ่นครับ รุ่นแรกครับ Norda ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แน่นอนเป็นรองเท้าคู่แรกของแบรนด์นี้ครับ แต่ถ้าเข้าไปอ่านในเว็บเนี่ยเขาจะจำกัดความไว้ง่ายๆว่ารองเท้าคู่นี้คือรองเท้าที่อเนกประสงค์ที่สุดที่ Norda ทำ Upper ที่ผมบอกว่าใช้ Dyneema ใช่ไหม อันนี้เป็น Bio Dyneema ครับ นอกจากที่จะแข็งแรงทนทาน มันยังเป็นวัสดุที่อยู่ในกลุ่มที่ช่วยลดมลพิษรักโลกอะไรประมาณนี้ด้วย พื้นรองเท้า midsole เนี่ยมันเป็น Vibram ทั้งตัวเลยครับ ไม่มีการสอดไส้และไม่มีการ layer อะไรทั้งนั้น เป็นโฟมนี้ล้วนๆ ไม่มีคาร์บอนไม่ต้องใช้ ซึ่งถ้าเราไปหาข้อมูลนะครับ เขาจะเขียนไว้ว่าพื้นเนี้ยสเปคเลยเนี่ย คือ Vibram เอส แอล อี เอส แอล อี ย่อมาจาก Soft Light อี วี เอ ครับ เพราะฉะนั้น base ของสิ่งนี้คือ อี วี เอ ต้องบอกเพื่อให้ความแฟร์กับแบรนด์อื่นๆด้วยว่า อี วี เอ เนี่ยเป็นโฟมที่ค่อนข้าง standard พอสมควร มันอาจจะไม่ใช่ซูเปอร์โฟม มันเป็นโฟมเบื้องต้นสุดๆ แต่เขาบอกว่าจุดขายของเขาคือ อี วี เอ เนี่ยมันไม่ใช่ อี วี เอ ที่เขาไปซื้อมาแล้วทำทำเองทำง่ายๆอะไรเงี้ยเขาพัฒนาร่วมกับ Vibram ครับ และใช้ผมใช้แล้วหลายคนใช้แล้วรู้สึกเหมือนกันคือมันนุ่มหนึบเอาอยู่มากๆ ตัวนี้จะชัดกว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นสีใหม่ มันเป็นคอลเลกชันล่าสุดที่ Norda เขาออกมา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง insole ที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาจะแก้เล็กน้อย โดยการเอาผ้าที่แปะอยู่ข้างบนเนี่ยออก ทีนี้เราจะเห็นเลยว่าเนื้อของโฟมจริงๆเป็นยังไง จริงๆมันก็เหมือนยังมีผ้าอยู่นะครับ ไม่แน่ใจแต่ว่าเราจะเห็นเนื้อโฟมชัดมากอ่ะผมให้ดู นี่คือโฟมที่เป็น อี ที พี ยู ครับ insole เขาจะใช้อันนี้ เราจะเห็นเป็นเม็ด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 เห็นปะถามว่า อี ที พี ยู คืออะไร ง่ายๆเลยครับ Boost ครับ มันคือสสารที่เรารู้จักกันมาพอสมควร ตรงนี้มันจะช่วยให้เวลาที่เราเหยียบเข้าไปใส่เข้าไป step in เนี่ย มันละมุนขึ้นก่อนที่จะเจอโฟม Vibram อันนี้ ซึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะสีเก่าสีใหม่เป็น setup นี้หมดเลย ก็คือข้างในจะได้ อี ที พี ยู หมดเลย ดอกยางครับ ดอกยางนี้ก็เป็น Vibram เช่นกัน แล้วเขามีสเปคว่าเป็น Vibram Light Base ก็คือเขาจะทำให้มันเบาลง มันเป็นอีกสูตรผสมหนึ่ง อย่างที่ผมบอกครับ ตัวนี้เขาออกแบบให้เป็นรองเท้าที่หลากหลาย และ base ของการออกแบบรองเท้าของ Norda เนี่ยมันเป็นรองเท้าวิ่ง trail ใช่ไหมครับ ทีนี้เอ่อเพื่อให้เห็นภาพง่ายๆสำหรับคนทั่วๆไปแล้วกันครับ รองเท้าวิ่งเวลาออกแบบเนี่ย ถ้าเป็นรองเท้าทั่วๆไปเขาจะเรียกว่ารองเท้าถนน นั่นหมายถึงว่าเวลาเราลงแข่งหรือเวลาเราไปวิ่งเนี่ย เราวิ่งบนถนน เขาก็จะออกแบบโดยที่คิดว่าถนนมันมีความแข็งแค่ไหน มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่ทีนี้พอเป็น trail เนี่ยครับ terrain หรือพื้นผิวเนี่ยมันจะไม่เหมือนถนนเนาะ ถนนมันก็เรียบไปตลอดทางมีโค้งมีอะไรก็แล้วแต่ แต่ trail เนี่ยมันก็จะมีสเปคที่ ละเอียดกว่านั้น นั่นคือสมมุติเราไปสนามนี้ดินมันเยอะและมีโคลนด้วย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือบางทีสนามเนี้ยดินไม่เยอะโคลนไม่เยอะแต่หินเยอะ มันก็อาจจะต้องการ protection ที่เท้าเราจะเจอหินเนี่ยที่มากกว่านั้น เทรลเนี่ยความต่างกับถนนนั่นคือพื้นผิวมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นั่นแปลว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งอย่างเดียวครับ บางทีเขาเดินด้วย เข้าใจไหมนี่คือความแตกต่างเลยครับ บางทีเขาเดิน บางทีเขาปีน บางจุดก็ต้องเร่งให้ได้ด้วย ถ้าเทียบกับถนน ถนนจะมีระยะแบบมินิมาราธอน สิบ โล ยี่สิบเอ็ด โล สิบ มันคงประมาณเนี้ย แต่เทรลมักจะเป็นระยะที่ไกลกว่านั้น ยี่สิบ โล ห้าสิบ โล เจ็ดสิบ โล ร้อย โล หนึ่งร้อยหกสิบ โล รองเท้าพวกนี้จะออกแบบโดยที่คิดว่าเขาต้องไปไกลกว่านั้นครับ และมีการเดินผสมด้วย ผมถึงได้บอกได้เต็มปากว่าทำไมรองเท้าแบบนี้ถึงเหมาะกับการเดินทางมากๆ เพราะว่าองค์ประกอบและการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเอื้อกับการเดินด้วย ถ้าเทียบกับรองเท้าที่มันเคยเป็นรองเท้าวิ่ง แล้วมาเป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์ปัจจุบัน เช่น Kayano สิบสี่ เช่น Vomero ห้า หรือ New Balance ตระกูล เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยครับ รองเท้า Norda หรือรองเท้าเทรลเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แบนกว่านิดหนึ่ง และสิ่งที่มักจะมากกว่ารองเท้าถนนสุดๆเลยครับ คือพื้นจะกว้างกว่า พอกว้างเต็มเท้า เท้าวางลงแบนๆเต็มๆได้เนี่ย เท้ามันผ่อนคลายกว่า มันก็เลยทำให้ผมมี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะ เยอะมาก เป็นหนึ่งในคู่หนึ่งที่พอใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่ได้นุ่มมากนะ แต่ว่ามีความสบายอยู่ เดินเยอะๆ รู้สึกได้เลยว่าโฟม Vibram อันเนี้ยมันซับแรงไว้ดีมากๆ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติเราไปเที่ยวยุโรปเนี่ย ถนนมันจะเป็นอิฐก้อนใหญ่ๆ แล้วมีช่องว่างเยอะๆ ไออันเนี้ยรู้เรื่องเลยครับ เวลาเหยียบแล้วรู้เลยว่า โอ้ อันเนี้ยรองเท้าไหวไม่ไหว นั้น test กันตรงนั้นเลย อันเนี้ยไม่มีความสะท้านเลย มันซับแรงไว้ดีมาก พื้นหนาหน่อย แบนหน่อย แต่ว่าซับแรงไว้ดีมากๆ เหยียบไปครั้งแรกๆ อาจจะรู้สึกว่า อ๋อ มันแข็งไปว่ะ มันแน่นเกินไป แต่ว่าลองใส่เดินสักระยะนึงเนี่ย จะค่อยๆชิน แล้วจะรู้สึกว่า อันนี้มันเป็นความสบายอีกแบบ นั่นคือความสบายที่ไม่ได้นุ่ม ไม่ได้เด้ง แต่ว่าเดินไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่ามันซับแรงทุกอย่างที่มันจะทำร้ายเราอะเอาไว้ในนี้ สิ่งที่ดีของ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆเนี่ยครับ คงพูดว่ามันเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่ยูนิค นั่นคือมันมีเชือกครับ มันมีเชือกแล้วแล้ว upper ของเขาเนี่ย Dyneema อันนี้มันเป็นทรงที่ค่อนข้างมีจะมีช่องว่างอยู่เหมือนรองเท้าทั่วไปยืดหยุ่นได้ไม่เยอะหรอก แต่ว่ามันมีช่องให้ขยับได้อีกหน่อย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะรู้สึกเหมือน sneaker ทั่วไป ไอ้ดอกยางที่ว่าสูงๆนะครับเหยียบลงไปไม่รู้สึกเลย ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นดอกๆทิ่มๆขึ้นมาอะไรเงี้ยผมเคยเอาไปใช้เดินทางแล้วผมค่อนข้างชอบมากๆ มันไม่ได้นุ่ม มันไม่ได้ส่งเสียงอะไรให้เราฟังว่าเอาว่านี้ดีจังเลย แต่ว่าใส่ไปแล้วมันค่อนข้างที่จะสบายและทนมากๆหมายถึงว่าเดินเยอะๆก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันออกอาการย้วยออกอาการเมื่อยอะไรเลยไม่ได้นุ่มมากมีอยู่บ้างแหละไอ้ อี ที พี ยู ที่อยู่ข้างในอ่ะมีอยู่บ้างแต่ว่าเป็นรองเท้าที่ใส่เดินได้ดีคู่หนึ่งสำหรับผมเลยเหมาะกับการเดินทางสุดๆแล้วพอวัสดุมันเป็นอย่างเงี้ยมันทนมันพร้อมที่จะแบบสมมติเราไปเจอวันไหนฝนตกวันไหนเพื่อนพาไปเดิน trail เดิน hiking อะไรเงี้ยมันสู้ได้ข้อเสียนิดนึงครับไม่ใช่นิดหรอกเป็นข้อเสียที่ทุกคนหลายๆคนเจอนั่นคือบางครั้งเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยส้นให้ดูส้นมันเป็นอย่างนี้ครับส้นมันค่อนข้างบางแล้วก็มันมันมี พลาสติก ที พี ยู ดามไว้ข้างในอยู่ทีนี้พอมันบางปุ๊บเนี่ยบางคนใส่ถุงเท้าที่มันซ่อนแล้วมันกัดส้นมันจิกส้นผมไม่ค่อยมีปัญหานี้แต่ผมก็เคยเจอเหมือนกันนั่นคือจะต่อไปที่เรื่องไซส์เลยครับรองเท้าคู่นี้ผมแนะนำให้เผื่อขึ้นจาก sneaker ทั่วไปครึ่งไซส์ไม่ใช่ความกว้างครับแต่เป็นความยาวที่มันจะสั้นเกินไปสักประมาณแบบ สองถึงสาม มิลมันไม่ถึงครึ่งไซส์อะมันจะสั้นไปหน่อยผมเคยใส่ตรงไซส์นะครับแล้วพอดีไปหมดเลยพอดีจนแบบว่าเดินพอประมาณมันจะรู้สึกได้แล้วว่าเท้ามันชนข้างหน้าแต่ว่าไอ้ชนไม่เท่าไหร่ไอเนี้ยมันก็ดันมาใกล้กับไอ้ร้อยหวายด้วยแล้วมันก็จิกนิดนึงแต่ผมไม่ถึงกับกัดแต่หลายคนโดนโดนครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคู่นี้ให้เผื่อขึ้นครึ่งไซส์และแนะนำว่าใส่ถุงเท้าข้อสูงสำหรับผมผมใส่ถุงเท้าข้อสูงตลอดเวลาเวลาใส่คู่นี้อยู่แล้วก็เลยไม่ไม่โดนกัดเลยถ้าผมเผื่อครึ่งไซส์อันนี้พูดจริงๆไม่โดนกัดเลยแต่จะมีหลายคนโดนกัดทีนี้ผมอยากได้คอมเมนต์ของคนที่โดนครับข้างล่างหน่อยว่าทำยังไงกันเพราะผมรู้ว่ามีสาวกอยู่เยอะมีวิธีแก้ปัญหาไงมีใครเอาอะไรมาแปะไหมหรือต้องขยับอีกครึ่งไซส์ไหมคอมเมนต์หน่อยครับซึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับเขา drop มาแล้วหลายสีมากตั้งแต่เปิดตัวใช่ไหมทีนี้ผมจะบอกนิดนึงว่าแต่ละสีเนี่ยมันจะมี character ของมันเองในบางสีที่อยู่ในเวอร์ชั่น Spike Spike ก็คือเขาจะทำให้พื้นเนี่ยมัน advance พอที่จะไปลุยน้ำแข็งได้ด้วยเขาก็เลยทำให้ไอ้ปุ่มกลมๆตรงนี้ครับที่เราเห็นเป็นกลมๆเนาะนี่มันเป็นยางหมดเลยนะครับเขาทำให้ปุ่มเนี่ยมันกลายเป็นเหล็กเฉพาะปุ่มนะครับเหล็ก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 ไอ้พวกเนี้ยอย่าไปซื้อนะครับอันนี้ผมพูดเลยต่อให้ชอบหน้าตาก็เถอะเพราะว่าปุ่มเนี่ยถ้าผมดูแบบนี้นะครับอ่ะถ้าในกล้องดูไม่ชัดผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้ปุ่มเราจะเห็นได้เลยว่ามันสูงกว่ายางทุกดอกเลยครับปุ่มมันจะยื่นออกมามันจะยื่นออกมาสูงที่สุดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเหล็กเนี่ยใส่เดินห้างไม่ได้นะครับใส่เดินถนนเนี่ยมันจะดังแป๊กแป๊กแป๊กเลยกลายเป็นว่าเสี่ยงกับการลื่นซะมากกว่าเพราะฉะนั้นดูดีๆในเมืองไทยเนี่ยไม่มีไม่มีขายรุ่นนี้ครับแต่เวลาเราไปเกาหลีแล้วเราไปญี่ปุ่นมันมี Norda ขายเยอะดูดีๆนะครับอย่าไปซื้อรุ่นที่เป็น spike มันจะเป็นแค่บางสีเท่านั้นโดยเฉพาะสีน้ำเงินนั่นแหละแต่ใครซื้อมาแล้วเราเคยถอดปุ่มไหมอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกัน <laughs> ว่าทำได้ไหม ลองคอมเมนต์ดูครับ อ่ะ รุ่นแรกผ่านไปครับ ยาวนิดนึง เพราะว่ารุ่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ย คือตัวหลักของแบรนด์นี้ แล้วมันเป็นตัวยืนพื้นที่มันจะส่งต่อเทคโนโลยีถึงรุ่นอื่นและความแตกต่าง แต่โดยรวมเนี่ย ความเป็น Norda เนี่ย ในรุ่น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะชัดที่สุดครับ และมีสีให้เลือกเยอะ มีสีให้เลือกเยอะมาก สวย สวยทั้งนั้น ต่อไปครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดในบรรดาทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาออกน้อยด้วย แต่ผมเพิ่งได้ใส่แล้วผมค่อนข้างชอบมาก นี่คือ Norda ศูนย์ศูนย์สอง ครับ ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยออกตามกับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลย แน่นอนเนาะมันเป็นตัวเลข ใครไม่รู้เดี๋ยวฟังไปแล้วจะงงเหมือนกัน ศูนย์ศูนย์สอง โครงสร้างเทคโนโลยีเดียวกันครับ Upper Biodynama พื้น Vibram แบบเดิม ยางก็เป็น Vibram อ๋อไม่ได้แกะสติกเกอร์ว่ะ มันไม่หลุดด้วย ไม่ก็กริปอ่ะและโฟม insole ด้านในก็เป็น อี ที พี ยู เช่นกัน เห็นปะเป็นเม็ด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 อย่างนี้ ถามว่าต่างกันยังไง ถ้าอ่านสเปค อ่านคำอธิบายในเว็บนะครับ เขาเขียนไว้ค่อนข้างดีมาก เพราะว่า พออ่านทุกอันแล้วจะเห็นภาพเลยว่าควรซื้อรุ่นไหน อันนี้เขาบอกไว้คำหนึ่งว่า ศูนย์ศูนย์สอง belongs to the mountain ครับ บางทีมันคือการแบบว่าเห็นทางชันนิดนึงแล้วชอบกระโดดขึ้นไปแล้วนึกออกปะคนที่คล่องกว่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับ เราจะเห็นเลยว่า ศูนย์ศูนย์สอง มันบางกว่าชัด มันบางกว่าชัดเจนเลยครับ ตามสเปคก็บางกว่า ทีนี้ผมอธิบายง่ายๆเลยถ้าเทียบกับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันบางกว่าครับ โฟมรู้สึกได้เลยว่าแน่นกว่า แต่ผมกลับชอบความสบายของ ศูนย์ศูนย์สอง มากกว่าอีก คือที่เขาทำให้บางๆเนี่ยครับ เพราะเขาอยากทำให้ ศูนย์ศูนย์สอง เป็นรองเท้าที่คล่องตัวกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คนไป trail เนี่ยก็จะมีคนที่ไปเรื่อยๆเนาะ กับมีคนที่ชอบปีนอะ <laughs> คนที่แบบเจออะไรก็กระโดดใส่เนื้อออกปะมันคนละ nature กันครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าบางๆแบบนี้จะเหมาะกับเขากว่า มันคล่องตัวมาก แต่ว่ามันก็ยังมี protection ที่ดีอยู่ ตอนแรกผมใส่ผมก็รู้สึกว่าโอ้แข็งว่ะ แต่พอใส่เดินไปสักพักผมรู้สึกว่ามันค่อยๆคลายตัวออก แล้วมันนุ่มลงค่อนข้างพอสมควรนะครับ ไม่ได้อยู่ในจุดที่นุ่มถึงขั้นว่าไอ้รองเท้าตัวสบายตัวท็อปๆไม่ไม่ได้นุ่มไปแบบนั้นนะ มันนุ่มลงพอสมควรให้รองเท้าไม่กระด้างเลย และมีความสบายในลักษณะของความนุ่มอยู่ด้วย แต่ผมรู้สึกว่าเท้าผมอะสามารถวางได้ราบกว่า ราบกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบนกว่า พอยิ่งนวดนวดมันไปเรารู้สึกได้เลยว่าความสบายอันเนี้ยมันเป็นความสบายที่ผมชอบมาก นั่นคือความสบายแบบที่ หนึ่ง ไม่ได้นุ่มมาก สอง คือมันจะแบนๆ และมันจะ low to the ground ขอใช้คำศัพท์รองเท้าบาส มันจะแบนติดพื้นมากกว่า รองเท้าแบบนี้สำหรับผมอะผมเดินเยอะๆ สบายกว่า สบายกว่ารองเท้าพื้นหนาๆโค้งๆ แต่มันก็ต้องอยู่ใน balance ที่โอเคด้วย ไม่ใช่ว่าแบนแบบแบน ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อันนั้นขาผมก็ไม่ถึงเหมือนกัน อีกองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ ศูนย์ศูนย์สอง รู้สึกเป็นรองเท้าน่าใส่เดินทางใส่เดินเล่นคือไอ้ข้อเท้านี่ครับ เมื่อกี้ผมให้ดูแล้วว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันมันไม่ได้บุอะไรเลยเห็นปะมันเป็นแบบบางๆเลย ศูนย์ศูนย์สอง บุครับ บุเหมือนรองเท้าทั่วไป ไอ้กัดส้นเนี่ยไม่ไม่มีปัญหาเลยแล้วบุนุ่มด้วยผ้าละเอียดด้วยครับ ความหนาของ upper นี้ก็ไม่ได้เยอะเกิน ก็เหมือนเหมือนรองเท้า sneaker ทั่วไปที่เราชอบซื้อมาใส่กันเนาะ ข้างหน้าก็มี toe cap ตรงนี้ที่เป็นพลาสติกเสริมอีกชั้นหนึ่ง อย่างคู่นี้นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมเผื่อขึ้นครึ่งไซส์ใช่ไหม ด้วยความสั้นที่ไม่พอ อันนี้ผมว่ามันสั้นกว่านั้นอีก ผมต้องเผื่อขึ้นไปอีกหน่อย กลายเป็นว่าคู่นี้ต้องเผื่อเต็มไซส์หนึ่งไซส์เต็มจากรองเท้าทั่วๆไป แล้วมันจะใส่พอดี แล้วผมไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเทอะทะ ผมรู้สึกด้วยซ้ำว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนป้ายไปเลยวะ <laughs> เปลี่ยน sizing ไปเลยอะเพราะว่าพอใส่ไซส์สิบรู้สึกเหมือนเก้าและสบาย ไม่ได้ยาวเกิน ไม่ได้เทอะทะเกิน ค่อนข้างชอบ ศูนย์ศูนย์สอง มากๆ แล้วก็ยังรอสีใหม่อยู่ เพราะว่าว้าว คู่นี้เป็นคู่ที่เราใส่สุดท้ายเลยอะเพราะเราไม่คิดว่ามันจะใส่สบาย แต่มันถูกจริตมากๆ เขาใช้คำว่าถูกจริตนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังมีหลายๆ คนที่ชอบรองเท้าที่พื้นหนาหน่อยเนาะ อันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ต่อไปครับ รุ่นที่รุ่นที่เท่าไหร่วะ อันไหนออกก่อนวะ อ่ะ ไม่เป็นไร รุ่นที่สามครับ ศูนย์ศูนย์สาม ครับ Norda ศูนย์ศูนย์สาม ถ้าให้ดูชัดๆ เนี่ย มันคือพื้นเดียวกันกับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชุดพื้นเดียวกันครับ พื้น ยาง อะไรเงี้ย แต่ทรงรองเท้าแทบจะเหมือนกันหมดเลย แต่ ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยไม่มีเชือกเนาะ คู่นี้ก็จริงๆก็เรียบง่ายครับ เขาออกแบบให้มันมี protection ที่เยอะกว่า ไอ้ upper ที่เป็นแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันคล้ายๆ ศูนย์ศูนย์สอง ครับ และยังเป็น Biodyneema เหมือนกันครับ ยกเว้นไอ้ collar นี้นะ ผมว่าอันนี้ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ะไม่กล้า confirm แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเป็นผ้าเลยแข็งแรงใช้ได้ตรงบุก็นุ่มเหมือน ศูนย์ศูนย์สอง ครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบคือพอเข้าป่าไปวิ่ง trail เข้าไป บางทีมันก็มีอะไรเข้ามาบ้างในเท้าเนาะ อันนี้มันก็เป็น protection อีกแบบหนึ่งละกัน ผมใส่ครั้งแรกแล้วผมใส่ตรงไซส์กับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะมันทรงเดียวกันใช่ปะผมรู้สึกโอ้มันแน่นมากเลยว่ะ ผมก็เลยต้องเผื่อขึ้นไป ทีนี้ไซส์ที่ดีของ ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ย คือการบวก หนึ่ง ไซส์เต็มไซส์เหมือนกันกับ ศูนย์ศูนย์สอง ครับ มันจะรู้สึกพอดี เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้าง snug มันค่อนข้างแบบกระชับใช้ได้เลย เราต้องเผื่อขึ้นอีก นั่นแหละ กลายเป็นเผื่อ หนึ่ง ไซส์จะดีที่สุดสำหรับ ศูนย์ศูนย์สาม ทีนี้พอผมใส่แล้วตอนแรกมันรู้สึกว่ามันกระชับไปหมดเลยใช่ปะไม่ได้ถึงกับเจ็บนะครับ แต่พอเผื่อขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะรู้สึกว่าอ่ะมันมันประมาณนี้แหละ อย่าให้มันเล็กกว่านี้เลย แทนที่มันกระชับแล้วมันจะรู้สึกอึดอัด ยิ่งใส่เดินยิ่งรู้สึกว่า ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยยืดหยุ่นกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อีก ในความเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับมันจะมีโครงสร้างที่มัน เป็นมีพื้นเนาะแล้วมันก็จะมี upper ที่ล็อกไว้ มันก็จะมีโครงสร้าง ที พี ยู ที่พลาสติกเนี้ยที่ล็อกอะไรบางอย่างไม่ให้ไม่ให้บิดมากเกินไป ในขณะเดียวกันผมกลับรู้สึกว่า ศูนย์ศูนย์สาม ที่ upper มันกระชับกว่าเนี่ย มันมีความยืดหยุ่นแบบในในรูปแบบของแบบการบิดอะที่มากกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างชัดเจนเลยครับ ทีนี้เวลาเดินเนี่ยยิ่งเดินไปเรื่อยๆรองเท้ามันโดนนวดใช่ปะมันยิ่งรู้สึกมันค่อยๆบิดตามรูปเท้าได้ง่ายกว่ามากๆกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อีกครับ และรู้สึกถึงโฟมอันเนี้ยที่นุ่มกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซะอีกทั้งๆที่หน้าตาเหมือนกัน อันนี้ผมไม่กล้ายืนยันนะครับตามสเปค เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาทำให้มันนุ่มลง แต่ผมใส่ทีไรผมอันนี้คู่ที่สองแล้วที่ผมมี ศูนย์ศูนย์สาม ผมรู้สึกเลยว่ามันนุ่มกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วมันจะแบบหยุ่นๆพอเรายิ่งใส่แล้วมันบิดตัวเยอะใช่ป่ะ ยิ่งรู้สึกเหมือนเราต้องแบบกระโดดกระโดดกระโดดนึกออกปะ <laughs> เพราะว่ามันคล่องตัวมากๆ เพราะฉะนั้นใครใส่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วรู้สึกว่าเออยังไม่นุ่มพอที่ตัวเองพอใจลอง ศูนย์ศูนย์สาม ครับ แต่ลองเผื่อขึ้นไปอีกหน่อยนะ แล้วลองใส่เดินดูอาจจะรู้สึกว่าอันนี้นุ่มกว่า และอันนี้อาจจะเหมาะกว่า ตัวนี้อาจจะไม่ได้เห็นสีเยอะครับ และผมว่ามันเป็นหน้าตาหนึ่งที่ค่อนข้าง unique มากๆ ทั้งกับตัวรองเท้าทั่วไปด้วย และเทียบกับ Norda เองด้วย อันนี้สีจะน้อยกว่า พอๆกันอะกับ ศูนย์ศูนย์สองอะค่อนข้างน้อย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สีจะเยอะกว่า แต่สำหรับผมสีเนี้ยถูกต้องถูกต้องที่สุด อีกครั้งนะครับ ศูนย์ศูนย์สาม เผื่อเต็มไซส์ เผื่อหนึ่งไซส์เต็มๆจากรองเท้าทั่วๆไป และใส่ไซส์เดียวกันกับ ศูนย์ศูนย์สอง ครับ คู่สุดท้ายครับ นี่คือรองเท้าที่ล้ำที่สุดของ Norda ในตอนนี้แหละ และผมกล้าพูดได้ ผมกล้าพูดเลยว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าเทียบกับ super shoe ในตลาดในปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้ มีระดับความล้ำที่อยู่ในอันดับ top เท่าๆกับแบรนด์อื่น ต่อให้เขาเป็นแบรนด์เล็กเป็นแบรนด์ Canadian ก็เถอะ นี่คือ Norda ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ มันจะมีความแตกต่างกับรองเท้าคู่อื่นๆนะ ในตอนนี้ที่ผมเอาให้ดูนิดนึง ผมบอกไว้แล้วว่า Norda เนี่ยเขาสร้างแบรนด์ขึ้นมาเพราะว่าเขาจะทำรองเท้า trail เลยใช่ปะ trail แบบนั้น trail แบบนี้หลากหลายไป แต่อันนี้คือคู่แรกของ Norda ที่เขาทำให้มันเป็น super shoe ครับ เพราะฉะนั้นวัสดุเทคโนโลยีต่างๆที่มันอยู่ในเนี้ยที่มันแพงอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่สูงกว่านั้นอีก upper ของ ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยครับเขายังคงใช้ Dyneema อยู่ แต่ว่าความพีคคือ Dyneema เนี่ยพอเราจับเนี่ยบางครั้งอ่ะโดยเฉพาะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่แบบมันมีความแข็งแรงอ่ะมันมีความแข็งในตัวมันต่อให้เขาทำให้มันแบบทำให้มันเล็กลงแล้วเขาทอให้มันถี่หน่อยเพื่อให้มันเกิดความยืดหยุ่นเยอะเนี่ยเราก็ยังรู้สึกได้ว่ามันคล้ายๆกับพลาสติกแต่อันนี้เป็น Dyneema ที่รู้สึกเหมือนผ้านี่คือ Dyneema หรอทั้งๆที่มันเหมือนเสื้อผ้าเลยอะเหมือนผ้าไหมเลยอะแล้วก็บุด้วยเนี่ย felt อะไรพวกนี้เก็บขอบเล็กน้อยโครงสร้างมันจะเห็นเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้เลย เออโครงสร้างมันจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าเขาเน้นให้มันเป็นรองเท้าน้ำหนักเบาเอาไปใส่แข่งได้เลย เชือกเอยอะไรเงี้ยมันละมุนไปหมดเลยครับเพราะผมใส่ครั้งแรกคือใส่เท้าเปล่าเข้าไป แล้วผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ใส่เท้าเปล่าได้นะ ไม่มีระคายเลยและนุ่มมาก ใส่แล้วรู้สึกเหมือนใส่ถุงเท้าจริง ๆ มันเหมือนผ้าจริง ๆ ผมได้รู้สึกว่า วัสดุนี้มันใครเคยฟังผมพูดรู้แล้วว่าผมโมไว้เยอะว่ามันล้ำมากจริงอ่ะ อันนี้น้ำหนักเบา พื้นอันเนี้ยพอมันเป็น super shoe ใช่ไหมครับ จากที่เขาใช้ Vibram ที่มันเป็น base อี วี เอ อันนี้เขาใช้โฟมที่เขาใช้ชื่อว่า Arnitel ครับ เป็นโฟม base ที่เป็น ที พี อี อี ที พี อี อี เนี่ย ถ้าเอายกตัวอย่างโฟมในตลาดที่เข้าใจง่ายนะครับ Lightstrike Pro ครับ และ Puma Nitro Elite Generation แบบสัก สอง ปีที่ผ่านมา ดีทั้ง สอง โฟม ประสิทธิภาพสูงทั้ง สอง โฟม เลยที่อยู่ในรองเท้าตัวท็อปทั้งคู่ อันนี้คือ ที พี อี อี ครับ ซึ่งมันจะมีสเปคที่ลึกกว่านั้นอีกนะ ที่เขาเคลมว่ามันชนะ ที พี อี อื่นในตลาดด้วยซ้ำแต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นอีกเรื่องนึงครับ อันนี้พอใส่แล้วรู้สึกว่าความนุ่มของ ที พี อี มีแรงส่งมีความเบามี อันนี้ผมใส่วิ่งมาแล้วเป็นเป็นคู่เดียวที่ผมเคยใส่วิ่งอ่ะอันจริงๆ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เคยเอาไปใส่เขาตีนไก่มาครับ แต่อันนี้รู้เรื่อง อันนี้รู้เรื่องจริงๆ สบายกว่า เบากว่า ใส่เดินได้ แบนคล่องตัว ละมุน ผมขอใช้คำเดียวว่าละมุน ใส่เข้าไปก็ละมุน จับก็ละมุน เดินเหยียบวิ่งก็ละมุน ละมุนไปหมด ยางอันเนี้ยยังเป็นยางที่เอาไม่ให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะ มันสกปรก ยังเป็นยางที่มันไม่ใช่ Vibram Light Base แต่มันเป็น Mega Grip Elite Rubber นะครับ อ่ะ มันก็เป็นสเปคของมันเนาะ เป็นสเปคที่สูงกว่าละกัน เพราะว่าตัวนี้เขากะให้นักกีฬาไปแข่งเลย ใส่ดีมากจริงๆครับ ใส่แบบว่าไม่ต้องวิ่งก็รู้แล้วว่ารองเท้าคู่เนี้ยมันล้ำอ่ะ ทั้ง feeling underfoot ทั้ง feeling ที่ วัสดุแล้วมันให้เราแค่เอามือจับอะไรเงี้ยใส่เท้ามันคล้องจองกันไปหมด ชัดไปหมดว่าคู่นี้ล้ำมาก ใส่สบายด้วยครับ เป็นรองเท้าเดินทางได้เลย เป็นรองเท้าใส่เล่นได้เลย ซึ่งสำหรับไซส์ ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย คู่นี้หลายคนบอกว่าให้ใส่ตรงไซส์กับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือเผื่อขึ้นครึ่งไซส์ ผมทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่พอผมออกไปใส่เดินใส่วิ่งผมเริ่มรู้สึกว่าจริงๆใส่ตรงไซส์ได้ครับสำหรับคนที่เท้าไม่กว้างมากเกินไป เท้าปกติแล้วกัน ไม่ต้องแคบ เท้าปกติก็ใส่ได้แหละตรงไซส์ แล้วผมว่าความยาวมันจะได้พอดีครับ อันนี้ผมเผื่อครึ่งไซส์รู้สึกว่าความยาวมันเหลือเยอะ แต่สำหรับอันนี้พอเผื่อครึ่งไซส์เรารู้สึกปกติ ผมก็เลยอยากแนะนำว่าอันนี้ใส่ตรงไซส์ได้ ใส่ตรงไซส์ไปเลย แล้วมันจะยิ่งฟินกว่า เพราะรองเท้ามันเหมือนมันลอยติดเท้าเรามา อ่ะ ซึ่ง Norda เขาเพิ่งออกรุ่นใหม่นะครับ นั่นคือ ศูนย์ศูนย์แปด อันนี้คือ <laughs> สาเหตุว่าทำไมผมต้องบอกว่าอันนี้ออกรุ่นที่เท่าไหร่ เพราะว่าเขามีระบบ number ของเขาโดยที่เขาไม่ต้องเรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีเห็นปะ ห้า หก เจ็ด ไม่มี แปด เขาออกมาเป็นรองเท้า Recovery ครับ ก็คือรองเท้าแตะ บ้านเรายังไม่เข้าแต่เดี๋ยวรอก่อน ไม่รู้เหมือนกันรอลุ้น ถ้าเทียบกับความสบายที่ใกล้เคียงกัน ผมขอเทียบรองเท้าที่มันสเปคใกล้กันที่สุดแล้วกันครับ นั่นคือ Salomon เอ็กซ์ ที Six ครับ คู่นี้เพิ่งอัปเดตไปให้ใหม่ว่าความสบายเนี่ยพอใส่ปุ๊บแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้นุ่มเลย เออ และบางด้วย แต่ว่าไม่กระด้าง พอใส่เดินไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าโอ้มันเอาอยู่มากๆเลย ใส่เดินทางเอาอยู่มากๆ มันจะให้ความรู้สึกแบบนี้แหละ นุ่มนิดนึง มีความแน่น ไม่ได้ spoil มาก ไม่ได้เป็นแบบว่าใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเอาคู่นี้จะสบายเหรอ ต้องเอาไป test ถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเอาอยู่มากๆเลย ซึ่งมันเป็นรองเท้าประเภทเดียวกันก็คือรองเท้า trail ผมว่าก็จะใกล้ๆอะไรพวกนี้ครับ ถ้าชอบที่สุดก็แน่นอนผมชอบ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่สุด ด้วยหน้าตา ด้วยสี ด้วยทรง วัสดุ แล้วเวลามีสีใหม่ๆเนี่ยเราก็จะดู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก่อน <laughs> ว่าอันนี้สีนี้เราชอบไหม เพราะว่าเรารู้สึกมั่นใจที่จะใส่มันดูเป็นแบบรองเท้าที่เราชอบอ่ะ อันที่ผมประทับใจใหม่ๆสุดๆเลยคือ ศูนย์ศูนย์สอง ว่าบางแน่นแต่ว่าใส่เดินสบายว่ะ ยิ่งเดินยิ่งรู้โอ้อันนี้มันเป็น natural movement กว่าคู่อื่นมาก ด้วยความบางของมัน แล้วผมบอกให้อีกครั้งครับว่า Norda เนี่ยใส่เดินทางได้ทุกรุ่นครับ ทุกรุ่น แต่คุณต้องเข้าใจว่าความสบายมันไม่ใช่แบบว่าเหยียบแล้วจะนุ่มเลย มันต้องเอามันไปนวดเอาไป test แล้วจะรู้ว่ามันทำงานอยู่เงียบๆข้างใน ซึ่งนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าเขาออกแบบให้เป็นรองเท้าวิ่ง trail ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีจังหวะการเดินบ้าง การช้า การปีน การกระโดดอะไรเงี้ย เท้ามันก็ต้องวางแนบพื้นกว่ารองเท้าถนนด้วย มันก็เลยเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเอื้อต่อการเดิน ต่อการยืน ต่อการเดินทางครับ สุดท้ายครับ สิ่งที่เขาชอบทำกันคือ บางคนใส่ไอ้พวกเนี้ยไปวิ่งขึ้นเขาเลย แล้วโคลนมาแบบนี่อัดเต็มเลย จนพอกไปหมด วิธีทำความสะอาดที่ดีที่สุดของ Norda ทุกรุ่นครับ คือเอาน้ำฉีดเลยครับ เอาสายยางฉีดเลย แล้วคราบมันจะออกเลย จบ จบเลยครับ ไม่แทบไม่ต้องแบบแงะ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เอาน้ำฉีดเลยครับ แล้วมันออกผมเคยทำแล้วด้วย สะใจมาก บ้านเรามี Official Distributor นะครับ ซึ่งเออเขาคือคนนำเข้าอย่างเป็นทางการ นั่นคือ RNG นะครับ RNG Sport ผมลิงก์ไว้ให้ รวมถึงร้านขายอื่นๆ ก็มีอย่าง Seek แล้วก็มี Carnival และอาจจะมีอีก เออ ลองดูเว็บไซต์ของร้านพวกนั้นได้ใน Shopee รู้สึกจะไม่มีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นใน Shopee ระวังนิดนึง ระวังก่อน เบรกก่อน แต่ว่าในอนาคตวิดีโอนี้ออกไปสักพักอาจจะเขาอาจจะเปิดร้านใน Shopee แล้ว อันนั้นก็เดี๋ยวอีกเรื่องนึงครับ แต่ตอนนี้ผมว่ายังไม่มีนะ แนะนำให้ไปที่หน้าร้าน RNG หรือ Carnival ก่อนได้เพื่อไปลองไซส์ครับ เพราะว่าไซส์มัน tricky พอสมควร แต่ผมกล้ายืนยันด้วยประสบการณ์ของผมว่านี่คือรองเท้าที่ดีจริงๆครับ วันนี้ผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ